มื้อนี้มีแม่ลูกมาสู่เบิ่งครับหูหูครับผมเอากล้วยล่อไว้ก็อยู่ ลูก ตัวแม่ครับ ลูกตัวแม่สีก็ได้การอยู่หรอกครับสีแดงอยู่ อายุก็ประมาณสี่ห้าเดือนเลยล่ะครับผมลูกเพิ่นก็ได้ เบิ่งบือลึงกับเล็บครับผม บือลึงเล็บ ดีครับผม ปกติดี หันมาเบิ่งทางถ่ายเพิ่นครับผม ลูกเพิ่นกกหางบักใหญ่ครับเปเอเลด กกหางเปเอเลดครับลูกเพิ่นผลพวงหางก็ได้เครื่องดำครับผม แม่เพิ่นก็หนุ่มๆครับลูกตัวที่สองครับผม แม่เพิ่นก็ได้ เลี้ยงง่ายๆครับเอากล้วยป้อนก็เอาก็ได้หรอกครับ แม่เพิ่นก็หางดกดีครับผม ฟอยหางหลายครับ แข้งขากะใหญ่อยู่ครับเพราะว่าก็เป็นงัวไทยใหญ่ตาเฮาครับผม เบือเรื่องดีครับ ได้มาใหม่ครับผมมากล้วยอ้อยซะก่อน ให้เพิ่นลึงครับ โอ้ลูกเพิ่นก็ได้ครับพวกหางหมกง่าย ไปเอ็ดเลดครับ ควรดีเด้อครับควรจับอยู่หมองหลังแอนนั่งทับพุ่นละครับผม ควรดีครับ หูครับผม แม่เพิ่นนมมีติงจักน้อยหนึ่งครับนี่น้อยครับนี่ นมติงหน่อยๆเด้อครับแม่เพิ่นนมมีติงจักน้อยหนึ่ง อ่าเบิ่งไปครับหูหูครับ กล้วยป้อนไปจังซี่ละครับผม ไหนมาใหม่ก็ป้อนกล้วยไปซะก่อนครับ บ่อ้วนปานใดครับแม่ก็ได้แต่ว่าโครงสร้างดีครับผม หลังกว้างดีครับคันมันอ้วนขึ้นนี่ครับ ขาดน้ำเลี้ยงในจักหน่อยครับพี่น้อง แต่ว่าเรื่องท่าทางหุ่นห้าวให้ครับ ท่าทางดีหุ่นดีครับผม ยาวดีครับ ครับผม เบิ่งกันคักๆครับมันงัวจอย การย่างการหยังกะ โอ้หนาดีครับบอกง่ายๆแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงในจักหน่อยครับ เนื้อหนังหนาดีอยู่ครับ ขาดแต่น้ำเลี้ยง ลูกเพิ่นหูครับเพิ่นได้กิน กล้วยน้ำตาเห่าและหูครับ ราคาเปิดไว้สี่หมื่นแปดพันเด้อครับผม แม่ลูกสาวนี่ เปิดไว้สี่หมื่นแปดพันครับผม สนใจกะสอบถามกันได้คือเก่าครับพี่น้องศูนย์แปดหนึ่งสามหกศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งหกครับผม บ้านถ่อนใหญ่ตำบลปลาค้าวอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับ หูครับผมเป็นตะเลี่ยงครับงัวคู่นี่ขาดแต่น้ำเลี้ยงครับ แค่มันอ้วนขึ้นเนี่ยโอ้ยสุดยอดครับผม หนังหนาขาใหญ่ดีเด้อครับผม เสียแต่ว่ายังจอยตอนนี้ครับขาดน้ำเลี้ยงในจักหน่อย อ่ะสนใจก็สอบถามกันได้เด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้แหละครับ ซอยกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับเป็นกำลังใจให้นะครับผม หางัวงามๆมาสู่เบิง ครับสวัสดีครับ